ลดอัมพาตลดหัวใจวาย ลดไตวาย ความดันที่ดีที่สุด อายุยืนที่สุดคือความดันที่น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ นะครับ ซึ่งคุมได้ครับ ไม่จำเป็นต้องแก่แล้วความดันสูง โอเคไหม แต่เด็กๆก็ความดันสูงได้ ความดันสูงได้เพราะอะไร หนึ่ง กินเค็ม ดื่มน้ำซุปเยอะ เติมเกลือ น้ำปลา ซีอิ๊ว เค็มแฝง ในอาหารกรุบกรอบ อาหารกระป๋อง อาหารสำเร็จรูป เฟรนช์ฟราย อาหารไทยเราทุกอย่างมันเค็มหมดเลย ดังนั้นลดเค็มหนึ่งเลย สอง ครับ เพิ่มโพแทสเซียมจากผักผลไม้ และถั่วเมล็ดอ่อนสำคัญมากเลยโพแทสเซียมมันจะ counterbalance กับโซเดียม ถ้าคุณอยากคุมความดันให้ดีอันดับหนึ่งคือกินยาลดความดันก่อน แล้วไปเสริมสูตรอาหารเหรียญทองของหมอโอ๊คนะครับ ลดความดันโคตรดี ลดความเสี่ยง stroke ชะลอวัย บำรุงสมอง บำรุงลำไส้ บำรุงผิว ต้านแก่ กินอาหารให้เป็นยา แต่กินยาควบคู่ด้วยทุกคน แต่กินยาอย่างเดียวไม่พอครับ ออกกำลังกาย ต้องกินอาหารตามสูตรเหรียญทองนะครับ อาหารต้นสาย ใครยังไม่มีพิมพ์เหรียญทอง